อือหือ
ดาวสอง
เฮียในในในห้องนี้เยอะนะ
ดาวสาม ดาวหนึ่งไอยา ไอยาดาวสอง
เห็นไหมเห็นนะ
ครับวิ่งแล้วครับหลัง
อ๋อผมตัว
ดาวสามไอยา
อือฮึครับครับ
ดาวหนึ่ง ดาวสอง หลัง
มีอีกมีอีก
หมด
เนี่ย
ดาวหนึ่งครับ
โอ้โหมาทับเจ็บเจ็บทุกตัวเลยพี่เอ้ยไอตัวหนึ่งไอตัวหนึ่งไอตัวหนึ่ง
ดาวสองครับ
มันจะมาชุบแล้ว เอ้ยน้องน้องไอ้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 วอไอ้วอไอ้วอ เอ้ยพูดอย่างนี้เลยเหรอ
มันเล็งผมเลยวะ ขอพันยาช็อตนะ
ไหน
ดาวหนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมีเฮ้ยเฮ้ยมีสวยเอ็นจี
ดาวสอง โอ้เอ้ยมันดึงตัวเอง ดาวอีก
มีสวยเอ็มจีว่ะมีสวยเอ็นจีว่ะ
จัดให้สองร้อยบาท
โอ้โหเอ้ยสองร้อยบาท
น้อยน้อยพอ
ดาวสามโอ้โห
โอ้โหตัวนี้มีไข่รอด โอ้โหสองเม็ดเองอ่ะ เฮ้ย ไอ้นี่ไม่ค่อยเป็นหรอก
เฮ้ยมีคนโดด
ลงใหม่
สวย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 
เอาอีก
อีสอง อีเจ๊จะดาวพี่
ดาวหมด
แล้วสินะ
ของเต็มเลยที่เรามา หมดดิ
ร้อยร้อยฟ้า
เจ็บหนึ่ง ดาวหนึ่ง ดาวสอง
อีกตัวไปไหน อ๋อ
ดาวหมด